เริ่มครับ คลิปนี้ต้องใช้สมาธิครับกำลังต่อไฟ
มิเตอร์มาครับ สับไปเลย สวัสดีครับ วันนี้มาเข้าสาย control กันครับ ตากล้องมาถ่ายข้างหลังครับ
ช่างอยู่ฝั่งนู้นเลย เห็นช่างด้วย
วันนี้แวบจากหน้างานที่พัทยามาเข้า control ก่อนครับ งานเปลี่ยนตู้ control อยู่ที่หมู่บ้านพฤกษ์ลดา ราชพฤกษ์ติวานนท์ นี่จำสดเลยนะครับ สาย main ไม่มีเบรกเกอร์เอาลงครับ อันตรายโคตรจำสด ต้องใช้สมาธิขั้นสูง ไม่อยากไปโรงพยาบาล
คนเดียวไม่ต้องห่วง
เข้าสายต้องใจเย็นๆครับพลาดไม่ได้ครับ ขาวนี่ neutral เอาเลยครับ neutral
ไม่ใส่ยังอ่ะ โอ้ได้แล้วอ่ะ <laughs>
มันลง YouTube อยู่นะ
ใจเย็นๆพี่
มือเริ่มสั่นแล้ว
ไม่ต้องสั่นพี่ เราทำงานด้วยกันเราต้องช่วยเหลือกันซึ่งกัน
ผมให้กำลังใจพี่ อย่าโดนไฟช็อตนะ
ขณะนี้ลูกพี่ก็ได้ทำการต่อไฟสามเฟส ของหมู่บ้านพฤกษ์ลดา
วันนั้นยังพูดหมู่บ้าน <laughs> ชื่อหมู่บ้านผิด
มีลูกน้อง อยู่3 คน เป็นช่างของนิติ2 คนยืนให้กำลังใจ
โดนหักเพชรไปเยอะเลย
ลูกพี่ก็ได้ทำการพันไฟ380แต่ไม่ต้องกลัวลูกน้องยืนให้กำลังใจ
ไม่ต้องกลัวพี่ถ้าโดนโดดนี่ผม สปริงตัวอย่างเร็วเลย
กระโดดหนีวิ่งหนีเลย
ไม่ได้ดึงลูกพี่นะ ขณะนี้ได้ต่อไปแล้วครับ2 เส้น เส้นที่3ต่อเป็นเส้นดิน เส้นที่4กำลังดึงออกเป็นเส้นไฟ380
การเข้าสาย control ที่ถูกต้องนะครับเราต้องเข้าสายกาวก่อนเสมอนะครับแต่บังเอิญหาสายกาวไม่เจอนะ ไม่รู้มันอยู่ไหน
ลูกน้องก็ยืนสั่นอยู่แล้วล่ะ
ทุกครั้งที่เราดึงเมนมาควรจะผ่านเบรกเกอร์ก่อนทุกครั้งนะครับ ออกจากหม้อไม่ควรจะเข้ามาสดๆอย่างนี้อันตราย เอาเวน ถูกไหมวะเนี่ย แล้วไขควงวัดไฟมาหน่อยสิครับ